สวัสดีครับ ผมศุภรักษ์นะครับ จากช่องศุภรักษ์ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องเทคนิคการทำตัวเองให้ดูหล่อขึ้น แมนขึ้น เท่ขึ้น ให้ได้ผลอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วันครับ ผมก็จะบอกเทคนิคที่ มีงานวิจัยหรือทดลองมาแล้วว่ามันได้ผล อันดับแรกถ้าคุณอยากให้คุณดูดีขึ้นหล่อขึ้นเท่ขึ้น คุณต้องทำให้ตัวสูงขึ้นครับ ใช่ครับ คุณต้องตัวสูงขึ้นอย่างน้อยสัก สามถึงสี่ เซนนะครับ อ่ะ อย่างผมนะครับ ตอนนี้ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ถ้าผมใส่รองส้น นะครับ อุปกรณ์รองส้นเท้า จะเอาไปใส่กับรองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ หรือสนีกเกอร์ต่างๆ รองเท้าบูทไม่มีปัญหาครับ คุณก็จะสูงขึ้นทันที สี่ถึงห้า เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับขนาดที่คุณเลือกใช้นะครับ เวลาคุณดูสูงขึ้นเนี่ย คุณก็อาจจะปรับตัวนิดหน่อยเวลาเดินนะครับ ประมาณ สองสาม วันผมก็จะเดินได้คล่องนะครับ จากส้นสูงที่ผมใส่เข้าไป มันทำให้ผมดูสูงขึ้นมั่นใจมากขึ้น ทุกคนก็อย่างทักว่าเอ้ยผมดูเท่ดูสูงดูหล่อ ใช่ครับ การที่ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรอยู่แล้ว แล้วเพิ่มความสูงด้วยการลองส้นเท้าไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร มันดูดีมากครับ แล้วก็เห็นผลทันทีในเวลา วันเดียวนะครับ เห็นเลยครับ คุณสูงขึ้น คุณดูเท่ขึ้น คุณแมนขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งที่ผมจะใช้ทำให้การแต่งตัวออกดูแมนดูเท่แล้วก็ดูหล่อขึ้นก็คือ ใส่ชุดออกโทนเข้มทั้งตัวนะ ก็อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตสี กากีนะครับ สีน้ำเงินเข้ม บลูยีนเข้มนะครับ อ่า หรือสแล็กดำ เสื้อสี น้ำเงินเข้ม เสื้อโปโลก็ได้ เสื้อเชิ้ตก็ได้ เอาให้มันดูเข้ม นะครับ น้ำเงินดำ น้ำเงินดำ นะครับ แบบนี้คุณดูเข้ม คุณก็จะดู เพรียวขึ้น แกร่งขึ้น นะครับ ก็ดูสูงขึ้น บวกกับที่คุณเสริมส้นรองเท้าไป คุณยิ่งดูเท่ดูแมน นะครับ ลองใส่ ดูนะครับ หากางเกงยีนสีดำหรือสีน้ำเงินเข้ม ที่ตัวฟิตๆหน่อย นะครับ บวกกับเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อโปโลนะครับ ใส่ดูแล้วคุณส่องกระจกดูแล้วคุณออกไปเดินดูแล้วคุณจะพบว่าคุณ เท่ขึ้น คุณเข้มขึ้นแล้วคุณดูหล่อขึ้น เทสได้เลยตอนนี้เลยครับผม แล้วคุณจะเห็นพลังของชุดสีเข้ม นะครับสำหรับรองเท้านะครับ รองเท้าที่แบบใส่กลางวันง่ายๆเรียบง่ายแล้วไม่ ไม่ทำลายความหล่อหรือแย่งจุดสนใจของหุ่นความหล่อรูปร่างของคุณคือรองเท้าขาวนะครับ sneaker เรียบๆนะครับ item เรียบๆขาวๆราคารองเท้าพวกนี้ถูกมากครับ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย บาท แต่ว่ามันให้ความดูเรียบหรูดูเท่ โดยเฉพาะถ้าคุณใส่ตัดกับเสื้อกางเกงสีเข้มเนี่ย มันก็จะทำให้คุณดูเท่ดูหล่อดูเนียบนะครับ ยิ่งถ้าคุณลองส้นเท้าเข้าไปอีก คุณก็จะดูสูงขึ้น เท่ขึ้น เห็นไหมครับ การดูหล่อขึ้นสูงขึ้นเท่ขึ้น ก็แค่เลือกชุดโทนเข้ม เสริมส้นเท้าเข้าไป สี่ cm หรือใช้ sneaker ขาวๆที่ไปดูมินิมอล นะครับ มันเห็นผลชัดเจนครับ ไอเทมอีกอันหนึ่งที่คุณจะมาเสริมความเป็นแมนความเท่ของคุณก็คือพวก นาฬิกาสายเหล็กนะครับ ใช่ครับ นอกจากคุณจะเสริมส้นเท้า ใส่ชุดโทนเข้มแล้ว หรือใช้ sneaker สีขาวมินิมอลหรือเพิ่มความสูงแล้วเนี่ย ตัวที่ทำให้คุณเป็นแมนมากขึ้นคือนาฬิกาสายเหล็กนะครับ ซึ่งดูแข็งแกร่งดูแมน มันจะขับบุคลิกความเป็นชายของคุณออกมา ให้ชัดเจนขึ้น แมนขึ้น เท่ขึ้น และแน่นอน นะครับ นาฬิกาเนี่ยบ่งบอกถึง ความเป็นตัวตนของคุณ ถ้าคุณเข้มแข็งใช้นาฬิกาเหล็กดูแข็งแกร่ง คุณก็จะดูแข็งแกร่งไปด้วย บวกกับคุณที่อัพเพิ่มความสูงมาแล้ว คุณยิ่งดูดีขึ้น ถ้าคุณใส่เสื้อโทนเข้มเนี่ย มันก็ดูเข้มแข็งดูแมน ชัดเจน คราวนี้นอกจากเสื้อผ้า หรืออุปกรณ์ไอเทมลับแล้วมันจะมี สิ่งอีกประมาณ ห้า อย่างที่คุณจะเสริมความหล่อความเท่ของผู้ชายได้ ทำได้ทันทีครับก็คือ ฝึกยืนฝึกเดินอย่างมั่นคงและมั่นใจนะครับ ยืนไปผมก็นึกถึงว่าผมแม่งเป็นพยัคฆ์ลำพอง ศุภรักษ์ พยัคฆ์ลำพอง ว่าจะยืนจะเดินก็มั่นคงมั่นใจผ่อนคลาย ดูสงบ แววตาผมก็เหมือนแววตาพยัคฆ์ นะครับทำให้ดูแข็งแกร่งแข็งกร้าว แล้วก็ที่สำคัญคุณต้อง ยืนอกผายไหล่ผึ่ง หลังตรงเขม่าวพุงด้วย นะครับพุงคุณจะดูยุบขึ้น หลังคุณจะตรง หน้าอกคุณจะเชิดยกขึ้น นะครับ ยิ่งถ้าคุณฝึก กายบริหารหน้าท้องแบบด้วยท่าแพลงเนี่ย คุณจะสามารถ เก็บพุงได้ดีขึ้น เพราะแพลงนะครับ หรือท่าที่บริหารกระเพาะอาหารจะทำให้พุงยุบเข้าไป เมื่อคุณดูพุงยุบแล้วเนี่ย คุณก็จะดูดีขึ้น แต่แท้จริงแล้วพุงจะยุบได้เร็ว คุณก็ต้องออกกำลังกายควบคุมอาหาร นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือฝึกหัวไหล่ ฝึกหัวไหล่ด้านหลัง ด้านหลัง นะครับ ก็ใช้แค่ยางยืดนะครับ เมื่อหัวไหล่ด้านหลังแข็งแรงขึ้น มีกล้ามขึ้นมานะครับ ไหล่จะถูกดึงเข้าไปนะครับทำให้ไม่ไหล่งุ้มเข้ามาแบบนี้ แต่ไหล่ถูกดึงเป็นอกผายเข้ามาแบบนี้ ซึ่งคุณต้องใช้เวลาฝึกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ฝึกท่าไหล่หลัง นะครับ ไหล่คุณก็จะตรงอกผาย ไหล่เปิดกว้างไม่งุ้มมีมิติของไหล่ นะครับ บวกกับการฝึกไหล่ข้าง คุณก็ยิ่งดูเท่เพราะตัวคุณจะกว้างขึ้น นะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือฝึก พูดน้อย นะครับอย่าไปพูดเยอะผู้ชาย ตั้งใจฟังให้มาก เก็บรายละเอียดให้ได้ฟังแบบ active แล้วก็สบตาอย่างสุภาพอ่อนโยน กับคู่สนทนาของคุณ นะครับแต่ถ้าไม่ได้มีใครสนทนาไม่ได้มีคุณสนใจคุณสามารถสวมใส่แววตาพยักได้แต่ถ้าคุณจะต้องตั้งใจฟังใครต้องการดูใครเล็งใคร คุณลดความแข็งกร้าวของดวงตาให้ดวงตาอ่อนลงนิดนึง สุภาพมากขึ้นอีกนิดนึง นะครับบวกกับที่คุณพูดน้อยฟังมากแล้ว คุณจะดูเท่ดูแมนขึ้นมาอย่าง จากหน้ามือไปหลังมือเลยครับ ดังนั้นผมขอทบทวนนะครับเทคนิคการหล่อการเท่การแมนจากทันใจก็คือ เสริมความสูงให้กับตัวเอง โดยใช้ที่รองส้นเท้าสัก สี่ cm ขึ้นไป ใส่ชุดออกโทนสีเข้ม เสื้อสีน้ำเงินเข้ม เสื้อสีดำ กางเกงสีดำกางเกงสีน้ำเงินเข้มหรือกางเกงสีแดงเข้ม ได้ทั้งนั้นขอให้มันเข้มทั้งตัว และถ้าเป็นตอนกลางวัน ถ้าคุณอยากจะให้มันดู จุดสนใจที่ตัวคุณหรือรูปร่างของคุณ คุณใช้ รองเท้าผ้าใบสติกเกอร์สีขาวๆเรียบๆนะครับเขาก็จะมองความเท่ของหุ่นคุณ ความดูดีของหน้าตาคุณ มากกว่าจะไปมองรองเท้าเห่ยๆ sneaker ราคาแพง แล้วก็เสริมความเป็นชายด้วยการใช้นาฬิกาเหล็ก นะครับนาฬิกาสายเหล็กที่ดูแมนดูเท่ แล้วก็สุดท้ายครับฝึกยืนฝึกเดินให้มั่นใจ อกผายไหล่ผึ่งหลังตรงเขม่วพุง แล้วก็ที่สำคัญดูแลเล็บมือให้สะอาด เล่นกล้ามท้องท่าแพลง ท้องคุณจะยุบ เล่นไหล่หลังไหล่คุณก็จะเปิดกว้างขึ้น บวกกับการเล่นไหล่ข้าง ลำตัวคุณก็จะกว้างขึ้นมีมิติมากขึ้นผู้ชายที่ไหล่ใหญ่ก็จะดูเท่ดังนั้นคุณต้องเล่น ที่ไหล่ข้างแล้วก็ไหล่ด้านหลัง แล้วก็สุดท้ายนะครับตัดเล็บมือให้สะอาดอย่าให้มีเศษสกปรกไปติดที่ซอกเล็บ และผู้ชายมันจะเท่ก็คือพวกที่ตั้งใจฟัง พูดน้อย แล้วกล้าสบตาอย่างสุภาพและอ่อนโยน คือผู้ชายที่แม่งโคตรเท่ครับผม อ่ะสวัสดีครับผม ถ้าใคร ชอบช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่องศุภรักษ์ กดไลค์หรือกดคอมเมนต์ที่จะถามอะไรเพิ่มเติมจากผมเภสัชกรศุภรักษ์ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ